สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ คุณได้ ห้า ถ้วยกลับหัวเขาได้ เก้า เหรียญ วันนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีขึ้นค่ะ อะไรที่เคยแบบแย่ๆนะคะ อะไรที่ทำให้คุณกลุ้มใจทุกข์ใจเนี่ย ผ่านพ้นไปแล้วนะคะ บรรยากาศดีขึ้นนะคะ อารมณ์ของคุณดีขึ้น มันก็ใช้ได้หมดทั้งเรื่องทั่วไปแล้วก็เรื่องของความรักนะคะ แฟนได้เก้าเหรียญไพ่ดีมาก วันนี้เรื่องงานเรื่องเงินดีค่ะ เอ่อ มีเสน่ห์นะคะ ถ้าทำการค้าขายก็ดีนะคะ แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยมีความสุขแล้ว เขาอาจจะทำให้คุณมีความสุขเพิ่มขึ้นได้ด้วยนะคะ เผื่อแผ่ความสุขมาถึงคุณเนาะ มีไพ่ wedding แล้วก็ let go นะคะ ใครมีปัญหากันวันนี้เป็นวันที่ดีที่จะให้อภัยกัน แล้วก็ wedding ก็หมายถึงการกลับมาคืนดีนะคะ ใครที่ไม่ได้มีปัญหาความสัมพันธ์ เมย์มองว่าความสัมพันธ์อยู่ในจุดที่โอเคนะคะ แล้วก็เรื่องอื่นๆก็คือมีการปล่อยวางไปสำหรับคนโสดสนิทนะ คุณอาจจะได้เจอกับคนที่ทำให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ คนคนนี้มีเสน่ห์มากนะคะ เห็นแล้วเป็นรักแรกพบได้เลย แล้วเขากับคุณสามารถคบกันได้ในระยะยาว เพราะมันมีไพ่ wedding ขึ้นมานะ